ใส่เห็ดได้เลย ใครไม่ใช้เห็ดฟางก็ใช้เป็นเห็ดนางฟ้าเห็ดชนิดอื่นก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็ใส่ปลากระพงครับ ปลาหมึก กุ้งครับ ตามกันมาติดๆเลยครับ เสร็จแล้วใส่นมข้นจืดครับ สีสันสวยงามน่าทานมากครับ น้ำมะนาวครับ พริกสดตำหยาบ พริกแห้ง ผมตำหยาบๆแบบนี้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนผสมของต้มยำรวมมิตรทะเลน้ำข้นของเราในวันนี้นะครับ ผมเลือกใช้เป็นกุ้งขาวครับ แกะเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกเรียบร้อย วันนี้ผมใส่หัวไปด้วยนะครับ ต้องการมันในหัวกุ้งนะครับ ก็งัดเอาส่วนกระเพาะตรงส่วนหัวกุ้งออกไปครับ แล้วก็ใช้เป็นปลากระพงครับ ปลาหมึก เห็ดฟาง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ พริกแห้งทอด หรือว่าใช้วิธีผัดกับน้ำมันนะครับ ใส่น้ำมันนิดหน่อย แล้วก็ผัด พริกสดตำหยาบวันนี้ผมใช้เป็นพริกจินดากับพริกขี้หนูรวมกันนะครับ หอมแดงบุบพอแตก ผักชี ผักชีฝรั่ง นมข้นจืดคาร์เนชั่น น้ำพริกเผา เกลือป่น น้ำปลา น้ำมะนาว เรามาเริ่มทำต้มยำกันเลยครับ เมนูต้มยำเป็นเมนูที่ทำง่ายมาก แต่ว่าเราต้องเตรียมของทุกอย่างให้พร้อมนะครับ ไม่ใช่ทำไปเตรียมของไปนะครับ ตอนแนะนำส่วนผสมนี่ผมลืมซุปก้อนรสหมูไปนะครับ มีซุปก้อนด้วยครับหนึ่งก้อน ใส่ก่อนเลยครับ ถ้ามีน้ำซุปก็ใช้เป็นน้ำซุปได้นะครับ ตามด้วยน้ำพริกเผาครับ มากน้อยก็ตามชอบ เกลือป่นครับ เมนูต้มยำนี่เราให้เราใช้ไฟแรงตลอดเลยนะครับ คนน้ำพริกเผาให้ละลายก่อนครับ บางทีเราแช่ตู้เย็นไว้นะครับ ถ้าเราไปใส่ทีหลังน้ำพริกเผาเนี่ยยังเป็นก้อนอยู่เลยนะครับ ต้องใส่ก่อนเลย ต้มยำนี่ต้องเข้มข้นแซ่บจัดจ้านครับสำหรับต้มยำน้ำข้น พอน้ำพริกเผาแล้วก็ซุปก้อนของเราละลายดีแล้ว ใส่หอมแดง หอมแดงนี่บุบให้แตกนะก่อนนะครับ ข่ากับตะไคร้ หอมหัวใหญ่ ของพวกนี้นี่เราต้องการความหวานนะครับ หอมหัวใหญ่กับหอมแดงนี่ต้องการความหวานในเนื้อของมันออกมาครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ไปก่อนนะครับ ส่วนใบมะกรูดนี่ไว้ใส่ทีหลัง อย่าใส่ลงไปพร้อมกันกับข่าตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดก็จะดูไม่น่าทานครับ แล้วก็กลิ่นหอมก็จะหมดไปก่อน พอเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยเราใส่เห็ดได้เลย ใครไม่ใช้เห็ดฟางก็ใช้เป็นเห็ดนางฟ้าเห็ดชนิดอื่นก็ได้ครับ ใส่เห็ดแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศเลย ความหวานความเปรี้ยวของมะเขือเทศก็จะได้ออกมาด้วยครับ เห็ดก็ใช้เวลาไม่นานนะครับแป๊บเดียวก็สุก เราใส่เกลือใส่น้ำพริกเผาใส่ซุปก้อนลงไปเนี่ยเราชิมรสดูก่อนนะครับ ชิมความเค็มก่อนว่าประมาณไหน ตามด้วยน้ำปลาครับ เหลือน้ำมะนาวไว้ใส่ทีหลังนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ปลากระพงครับ น้ำนี้ต้องเดือดจัดๆเลยนะครับ ตามด้วยปลาหมึกครับ ปลาหมึกตัวเล็กนี่ผมใส่เป็นตัวเลยนะครับ บ้างนิดหน่อย ล้นหม้ออีกแล้วครับ กุ้งครับ ตามกันมาติดๆเลยครับ เราใส่หัวกุ้งไปด้วยเนี่ย มันจะได้น้ำมันในหัวกุ้งด้วยนะครับ จะสร้างสีสันให้น้ำแกงของเราเนี่ยเป็นสีสวย ใบมะกรูดครับ เสร็จแล้วใส่นมข้นจืดครับ นมข้นจืดนี่เราต้องมาใส่ตอนท้ายครับ แต่ถ้าเป็นกะทิเนี่ยให้เราใส่ก่อนครับ สีสันสวยงามน่าทานมากครับ ใส่นมข้นจืดแล้วพอเดือดขึ้นมาอีกรอบแบบนี้ปิดแก๊สได้เลยครับ น้ำมะนาวครับ พริกสดตำหยาบ พริกแห้งผมตำหยาบๆแบบนี้เลยนะครับล้นหม้อครับ ผักชีผักชีฝรั่งนี่เราไปใส่ในถ้วยได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ต้มยำรวมมิตรทะเลน้ำข้นเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดูครับ สูตรนี้นี่เข้มข้นจัดจ้านนะครับ ปลากระพง ชิมน้ำก่อนครับ จี๊ดจ๊าดมากครับ ปลากระพงสดเนื้อหวาน กุ้งหมึกเด้งๆครับ น้ำนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับจัดจ้าน เนื้อออกหัวอีกแล้วครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ